สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกันวันนี้ 25 พฤศจิกายน 2563 ครับ โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ระยะที่ 2 นะครับ เงินส่วนต่างงวดหนึ่ง เดิมเคยบอกว่า จะจ่ายโอนเข้าบัญชีเกษตรกร 26 พฤศจิกายน 2563 นั้นนะครับ ขณะนี้ ได้มีการเลื่อนจ่าย อย่างแน่นอนแล้วนะครับ ส่วนวันจ่ายจะจ่ายวันที่เท่าไหร่นั้นต้องรอให้มีการ ดำเนินการก่อน ในส่วนที่เกี่ยวข้อง ระหว่าง การยางแห่งประเทศไทยกับธนาคารธกส.นะครับ รายละเอียดค่อนข้างมากนะครับ มีปัญหาในข้อปฏิบัติกันอยู่เล็กๆน้อยๆยังเคลียร์กันไม่ลงตัว นะครับจะต้องให้การยางแห่งประเทศไทยและก็ทางการธกส.ได้ ปรึกษาหารือกันก่อน ในส่วนที่เกี่ยวข้องในส่วนที่เกี่ยวกับ มติครม.เมื่อ 3 พฤศจิกายน นะครับ ก็ยังเคลียร์กันไม่ลงตัว เมื่อเขาได้ดำเนินการประสานงานและเคลียร์กันลงตัวเสร็จสรรพแล้ว นะครับในข้อปฏิบัติ ที่จะเป็นไปตามระเบียบนะครับ จึงจะโอนต่อไปส่วนจะโอนให้เกษตรกรชาวสวนยางซึ่งเป็นเงินส่วนต่างงวดหนึ่ง งวดที่ 1 วันไหนนั้น จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับแต่สำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ชาวเกษตรกรชาวสวนยางจะได้เงินกี่บาทนั้นก็ได้ทำคลิปขึ้นให้ดูแล้วนะครับ 3ประเภทดังนี้นะครับ ยางแผ่นนะครับไม่ได้รับเงิน ส่วนต่างนะครับเนื่องจากราคา อ้างอิงสูงกว่าราคาประกันรายได้นะครับ ยางน้ำยางสดได้เงินครับได้เงินส่วนต่างกิโลกรัมละ4บาท14 สตางค์นะครับ ยางก้อนได้เงินส่วนต่างกิโลกรัมละ3บาท91 สตางค์ส่วนใครปลูกกี่ไร่ ได้เงินกี่บาทช่องของเราได้ทำคลิปให้ดูแล้ว นะครับก็ไปดูได้ที่คลิปช่องปอนบ้าน YouTube นะครับ ส่วนวันโอน หาก ทางธกส.จะโอนวันไหนข่าวอย่างเป็นทางการที่ธกส.ประกาศออกมาแล้วนั้น ทางช่องของเราจะนำมา ทำคลิปเสนอให้กับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เป็นเกษตรกรชาวสวนยางได้รับทราบอีกครั้งรอชมข่าวที่ช่องปอนบ้าน YouTube นะครับ ตอนนี้เลื่อนยังไม่ทราบวันจ่ายนะครับ สวัสดีครับ